ค่ะนี่จะทำเชกเสาวรส กับนมถั่วเหลืองนะคะ ก็มีส่วนผสม2อย่างค่ะ ก็มีเสาวรสนะคะ คั้นเอาน้ำ4ลูกค่ะ แล้วก็ มี นมถั่วเหลืองนะคะ ที่ปั่นเอง ประมาณ1แก้วค่ะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งครึ่งแก้วค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตร ทำให้รูปร่างสวยงามนะคะและมีสุขภาพดีค่ะ สรรพคุณ ก็จะช่วยลดไขมันในเลือดนะคะ เพราะว่า มีโพแทสเซียมสูงค่ะใน เสาวรสนะคะ ก็ ทำให้มีสติปัญญาร่าเริงแจ่มใส มีแมกนีเซียมช่วยเผาผลาญไขมันค่ะ บำรุงสายตา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เชกเสาวรสกับนมถั่วเหลืองค่ะ